ไปซื้อกับข้าวดีกว่าปะ
จะไปไหนคะ
ซื้อข้าวดีกว่าไป
พี่หวาน
แล้วเข้าร้านยี่สิบไปซื้อปากกา
ซื้ออะไร
ปากกาแพ็คหนึ่ง
ฮะ
ปากกาแพ็คหนึ่ง
ปากกาอะไร
ปากกาน้ำเงิน
ปากกาอะไรคะ
ไม่ใช่เหรอ
เอาเมื่อวานก็ซื้อไปแล้วนี่
ไป
เอาไปซื้อให้ลูกหน่อย
อยากได้ปากกาดำ
ซื้อให้เขาหน่อย
ด้วย
ซื้ออะไร
อยากได้เอากระปุกไหมกระปุกใสๆ ดู
เอาเมื่อวานก็ซื้ออยู่นี่
แบบนี้
หนูจะเอาอะไร
จะมาดูกระตา อี เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง อะไรอีก นี่
อืม
มีเหลือง
มาลงให้พี่เขาหน่อยลูก
เป็นหยังกัน
โอ้นี่ครับร้านยี่สิบ พาเพิ่นมาร้านยี่สิบ เพิ่นสิมาซื้อหยังของเพิ่น เอาเอาไปใส่อะไร ฮะลูก กระปุกอะไร
กระปุกหนึ่ง
เอาไปดิซื้อไปดิยี่สิบห้าบาทแล้วน่ะ
เอาเอา
เอาเมื่อกี้บอกแม่ว่าจะซื้ออะไร
ปากกา
ฮะ เออไปไป
เอาไปหยอดเหรียญ
พอยัง หรือยังไม่พอ
ตอนนี้
<laughs>
ใจจัง
เออเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้
แต่เราจะบอกว่ามันมัน
ชมคลิปหน้านะครับผมฮะ
พ่อจะบอกว่ามันเป็นฝาแบบ
ไหน เอ้า ทำไม
ความแฉะออกมา
อ้าว